ฮัลโหลสวัสดีครับ ตอนนี้การรายการ Galaxy TV และตอนนี้เกม Minecraft Mod Onepiece Part ที่ 2 แล้วนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาต่อเติมบ้านกัน นี่ต่อเติม ขยายดีกว่า ใช้คำว่าขยาย นะครับ ไปเลยครับหยุดเราอะ ตู้หินโอ้ อะไรวะ ทีนี้ก็เปิดตรงนี้แล้วเปิดไป ขยายบ้าน เสียบ ขยาย ให้มันกว้างขึ้นนะครับไม่ให้มันเล็กขึ้น ทำยังไงดี ทำยังไงดีเนาะ อ้าวรู้ละ skill การสร้างบ้านของผมโคตรห่วยแตกเลยนะ skill การสร้างบ้านของผมมาโคตรดีอะ เปิดรูหน่อย เปิดรูตรงกระจก เนาะ โอเคส่วนนี้ก็ทำเป็นไม้ดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นประตู ตรงนี้ก็เป็นบ้านเราแหละ ประตู แบนเหยียบ ต่อไปก็คือ ทราย เดี๋ยวก่อนเก็บแครอทก่อน พอดีไม่ว่าไม่ได้เอามา ใกล้ๆนี่เราต้องตาย ว่าน่าจะใกล้นี่แหละเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้ทะเล ออกก็พอนะครับเอาทหารเรือ ทหารเรือล่ะโดนสดมาบุกหมู่บ้านนี่เหรอ โอเค เข้าไป ทำไมรู้สึกแหลกๆยังไงไม่รู้นะ แล้วก็โอ้ย ไม้เที่ยงไม่แปรรูปหมด เจอทหารเรือวิทกันนั่นไง ถ้าวิทกันที่ผมไม่สู้นะครับ วิทกันมันใช้ปืนอ่ะ เทียบ แซก ม็อบซิกแซกดูเกือบตาย ลดไป2-3หัวใจ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็อยากรู้นะในซีรีส์การ์ตูน Onepiece ถ้า มนุษย์เงือกกินผลปีศาจ มันว่ายน้ำได้หรือเปล่าน่าจะไม่ได้มั้ง มันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้วแต่มันยิงไม่โดนนะครับ มา ตัวสลัดสองคน โอเค กินแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล เรือนี่ก็ดีเลย แอปเปิ้ล นี่แล้วทำตามนี้ ทำตามนะครับ เนี่ย อย่างสวยอ่ะ1 2 ปุ๊บ1 2ปุ๊บแล้วก็ไอ้นี่ไง ไม่เป็นไรมัน NPC มันสร้างบ้านไม่เท่ากันเอาไม่เป็นไร เรียบ จบเรียบร้อย แปรรูป นะครับ แปรรูปวางวางวางแล้วก็เสร็จ แล้วบ้านผม ไปก่อนแล้วไม้นี่ออก ดูผมนี่ขี้ลืม ตั้งที่อื่นแล้วไม่มีลืมที่อื่นด้วย โหดหนัก โหดหนักประหยัดจริงนะ โหดจัดประหยัดจริง เปลี่ยนเป็นไม้ดีกว่ารู้สึกว่ามันไม่สวย นะ ขยายบ้านก่อนนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะมีคนโทรมาแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับมาต่อกันเลยครับเมื่อกี้มีคนโทรมา โอเคครับ ก็แป๊บหนึ่งอะ วางบล็อกไม้ไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยว โอเคแป๊บหนึ่งอะ โอเคครับ สวย ใช่ไหม อย่า ผมระดับไหนทหารเรือที่ตก ผมอะจากการทหารเรือแค่หายใจก็ตายแล้ว ไอ้ยาจีจ้าไอ้ เย้ เอามายังไม่แปรโอเค หนึ่งท้องปึ๊บหนึ่งท้องปึ๊บแล้วอันนี้เกลือมาจากไหนเนี่ย What the fuck โอเคเอา วางมั่วอีก โอเค ตัวไม้ผมพังนะ เพิ่งซื้อมา ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม้สิ มันก็ใช่ไม้แหละแต่ไม้ติดหูฟัง เขาบอกว่าไม้ติดหูฟังมันพังง่าย อาจจะ ทีนี้ก็มาปรับปรุงบ้าน โอเคกระจก บล็อกกระจกโอเค ดัดแปลงไปเรื่อยๆ ที่กระจก โอเค ชุบ โอเค บ้านไม่เท่ากันนะ สังเกต เอาตัว โอเค NPC เก็บ ก็สร้างบ้านนะครับ แป๊บนึงนะครับ ขอดูว่าอัดไปกี่นาทีแล้ว โอเคครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับก็ สรุปแล้วนะครับอัดแล้ว โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ